เอาล่ะ วันนี้เรามาลงลึกกันในประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ในกฎหมายวิธีพิจารณาความ ก็คือเรื่องเขตอำนาจศาล ซึ่งมันเป็นพื้นฐานเลยนะ ที่จะบอกว่าคดีต่างๆ เนี่ยควรจะไปเริ่มต้นที่ศาลไหน การเข้าใจเรื่องนี้ให้ถ่องแท้ คือหัวใจของการเริ่มต้นกระบวนพิจารณาที่ถูกต้องทั้งหมด
แล้วคำถามก็คือ การเลือกศาลผิดเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย หรือว่ามันเป็นข้อผิดพลาดที่ถึงขั้นร้ายแรงเลยทีเดียว เพราะการเลือกศาลที่จะยื่นฟ้อง มันไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบาย แต่มันสามารถกำหนดชะตากรรมของทางคดีได้เลย
โอเค นี่คือ 5 เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่เบสิกเลยว่า เขตอำนาจศาลคืออะไร แล้วถ้าฟ้องผิดศาลล่ะจะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นเราจะไปดูเคสจริงจากฎีกาที่สำคัญมากๆ ต่อด้วยเรื่องอำนาจของผู้พิพากษาคนเดียว และปิดท้ายด้วยสรุปประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจ
มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกต้องทำความเข้าใจก่อนว่า เรื่องเขตอำนาจศาลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคที่จุกจิกนะ แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานเลย ที่รับประกันว่าทุกคดีจะถูกพิจารณาโดยศาลที่มีอำนาจที่ถูกต้อง การเข้าใจตรงนี้จึงเป็นด่านแรกที่สำคัญที่สุด
อ่ะ ดูตารางนี้กันจะเห็นภาพชัดเลยศาลจังหวัดเนี่ยเปรียบเหมือนศาลใหญ่ รับพิจารณาคดีได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งที่ทุนทรัพย์สูงเป็นร้อยล้านพันล้าน หรือคดีอาญาที่โทษรุนแรง ถึงขั้นประหารชีวิตก็ตาม ในขณะที่ศาลแขวงก็จะดูคดีที่เล็กกว่า โดยมีเพดานที่ชัดเจนมาก คือคดีแพ่งทุนทรัพย์ต้องไม่เกิน 300,000 บาท ส่วนคดีอาญาโทษจำคุกสูงสุดต้องไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท
ทีนี้คำถามคือแล้วถ้าฟ้องผิดล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้แหละที่เรื่องมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นมา เพราะผลลัพธ์ของการฟ้องผิดศาลเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราพลาดในทิศทางไหน คือเอาคดีเล็กไปฟ้องศาลใหญ่ หรือเอาคดีใหญ่ไปฟ้องศาลเล็ก
คืองี้กฎหมายเขาเปิดช่องไว้ ถ้าเราเอาคดีเล็กๆ ซึ่งจริงๆ อยู่ในอำนาจศาลแขวง ไปฟ้องที่ศาลจังหวัดซึ่งเป็นศาลใหญ่เนี่ยศาลใหญ่เขามีดุลพินิจช่วยได้ อาจจะรับไว้พิจารณาเองเลยเพื่อความสะดวกของประชาชน หรือจะโอนไปให้ศาลแขวงก็ได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเอาคดีใหญ่ไปยัดให้ศาลเล็ก อันนี้ทำไม่ได้เด็ดขาด เพราะศาลเล็กไม่มีอำนาจพื้นฐานแต่แรก เขาทำได้แค่อย่างเดียวคือจำหน่ายคดีทิ้งไปเลย เพื่อให้โจทก์ไปเริ่มฟ้องใหม่ให้ถูกศาล
พูดทฤษฎีมาเยอะแล้ว เรามาดูของจริงกันดีกว่า มาดูเคสฎีกาที่น่าสนใจมากๆ คดีนี้จะทำให้เห็นเลยว่า ความเข้าใจผิดเรื่องเขตอำนาจศาลเพียงเล็กน้อย มันส่งผลกระทบใหญ่หลวงชนิดที่ว่าพลิกคดีได้เลย
เรื่องมันเป็นแบบนี้ ตอนที่จำเลยทำผิดเนี่ย กฎหมายที่ใช้มันเป็นกฎหมายเก่า โทษมันเบา คดีมันเลยอยู่ในอำนาจศาลแขวง แต่พอเวลาผ่านไป กฎหมายเปลี่ยนโทษหนักขึ้น อัยการก็เลยเอาคดีไปฟ้องที่ศาลอาญาซึ่งเป็นศาลใหญ่ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ศาลรับฟ้องก็จริง แต่ตามหลักกฎหมายอาญา ต้องใช้กฎหมายที่เป็นคุณที่สุดกับจำเลย ซึ่งก็คือกฎหมายเก่า
ผลก็คือ แม้คดีจะอยู่ศาลใหญ่ แต่เนื้อแท้ของมันยังเป็นคดีศาลแขวง และนี่คือจุดที่พัง เพราะฝ่ายโจทก์ดันไม่ได้ทำตามขั้นตอนของศาลแขวง ที่มันมีรายละเอียดเฉพาะตัวเช่น เรื่องการขอผลัดฟ้องให้ถูกต้อง สุดท้ายอุตส่าห์สืบสวนจับกุมมาแทบตาย แต่กระบวนการฟ้องมันผิดตั้งแต่ต้นศาลฎีกาจึงพิพากษายกฟ้อง นี่คือบทเรียนราคาแพงจากฎีกาฉบับนี้เลย ต้องจำไว้ว่าการที่ศาลใหญ่เขาใจดีรับคดีเล็กไว้ ไม่ได้แปลว่าเขาจะใช้วิธีพิจารณาแบบศาลใหญ่ได้นะ ไม่ใช่เลย เขาต้องย้อนกลับไปใช้กระบวนพิจารณาของศาลเล็กทั้งหมด นี่คือกับดักทางกฎหมายที่หลายคนพลาดกัน โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องไปศาลไหน คำถามต่อมาคือ แล้วพอไปถึงศาลแล้วเนี่ย ใคร ใครกันแน่ที่มีอำนาจตัดสินคดีนั้น ผู้พิพากษาคนเดียวพอไหม หรือต้องใช้เป็นองค์คณะ ตามกฎหมายเลยนะ ผู้พิพากษาคนเดียวเนี่ยสามารถจัดการคดีเล็กๆ น้อยๆ ได้เกือบหมด ไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งที่ทุนทรัพย์ไม่เยอะ คดีอาญาที่โทษไม่หนัก หรือแม้แต่การไต่สวนมูลฟ้อง ไปจนถึงการออกหมายเรียกหมายจับต่างๆ ก็เพื่อให้คดีที่ไม่ซับซ้อนมันเดินไปได้เร็วๆ ไม่ติดขัด แต่มันมีแต่ตัวใหญ่ ๆ อยู่ ถึงจะมีอำนาจพิจารณาคดีเหล่านี้ได้ แต่อำนาจในการพิพากษาลงโทษเนี่ยถูกจำกัดไว้อย่างเข้มงวดมาก จำเลขนี้ไว้ให้ดี 6 เดือน ไม่ว่าอัตราโทษตามกฎหมายของคดีนั้น จะสูงถึง 3 ปี แต่ถ้าผู้พิพากษานั่งบัลลังก์คนเดียว จะสั่งจำคุกจำเลยได้มากสุดแค่ 6 เดือนเท่านั้น แล้วก็อีกตัวเลข 10,000 บาท นี่คือค่าปรับสูงสุดที่ทำได้ ดังนั้นถ้าผู้พิพากษาพิจารณาแล้วเห็นว่าโอเคสนี้ต้องจำคุกเกิน 6 เดือน หรือปรับเกิน 10,000 จะทำเองไม่ได้ ต้องส่งสำนวนให้องค์คณะ ซึ่งก็คือผู้พิพากษาอย่างน้อย2คนเป็นคนตัดสิน ถ้าฝืนตัดสินเกินเพดานนี้ไปคำพิพากษานั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายทันที เอาล่ะ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จำหลัก 3 ข้อนี้ไว้เลย 1. เช็คเขตอำนาจศาลก่อนเสมอ ดูจากทุนทรัพย์ หรืออัตราโทษณเวลาที่ทำผิด ไม่ใช่เวลาที่ฟ้อง 2. ระวังกับดักเรื่องวิธีพิจารณา ถ้าเอาคดีเล็กไปฟ้องศาลใหญ่ ต้องใช้วิธีพิจารณาของศาลเล็ก อย่าเผลอ และ 3. รู้ลิมิตอำนาจผู้พิพากษาคนเดียว จำคุกไม่เกิน 6 เดือน ปรับไม่เกิน 10,000 บาท นี่คือหัวใจทั้งหมดเลย แน่นอนว่าสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ เป็นแค่หลักการสำคัญ ในความเป็นจริง มันยังมีรายละเอียด มีฎีกาที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมาย สำหรับคนที่สนใจ อยากจะลงลึกในรายละเอียดมากกว่านี้ เรามีสรุปคำบรรยายในชั้นเรียนฉบับสมบูรณ์เตรียมไว้ให้ ลองติดตามได้ที่เพจฎีกาเก็ง แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดและราคากันได้เลย